สวัสดีครับ วันนี้ เรามีภารกิจนะครับ เพาะพันธุ์ปลาดุกรัสเซียนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สองทุ่ม ยี่สิบนาทีนะครับ บรรยากาศที่ฟาร์มปลาบ้านฉันเองนี่มืดตึ๊ดตื่อเลยนะครับ อยู่ต่างอำเภอนะครับ อยู่ ชันชานเมืองนะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เราจะทำการถ่ายน้ำออกจากบ่อก่อนนะครับ สาเหตุที่เราต้องมาทำกลางคืนเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ คือเพิ่งว่างนั่นเองแหละครับ จริงๆถ้าเราฉีดฮอร์โมนนะ เราไม่จำเป็นต้องรอกลางคืนนะครับ เราฉีดตอนไหนเราก็ สามารถ นับไปได้อีก แปด ชั่วโมงหลังจากฉีดนะครับ ปลาก็จะไล่ผสมพันธุ์กันนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ บ่อกลมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ ใส่น้ำครึ่งเดียวนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เซน สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับ ใส่เยอะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันโดด เราก็จะเพาะไว้ในนี้นะครับ เพราะว่าปลาตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อาจจะ ไซส์ เกือบเกือบโล น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการ ดูดน้ำออกจากบ่อนะครับ ก็คาดว่าน่าจะใช้ระยะเวลา สองชั่วโมงนะครับ เพราะว่าบ่อนี้เราไม่ได้ทำท่อชักน้ำทิ้งไว้นะครับ ปลาไม่อยู่ข้างในนี้ครับ ยังมองไม่เห็นครับ น้ำมันขุ่นๆหน่อย ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเกิดเราฉีดฮอร์โมนผสมเทียมเนี่ย เราฉีดตอนไหนเรานับไปเลยครับ หลังจากฉีด แปด ชั่วโมงเนี่ย ปลามันจะเริ่มไว้ไล่ผสมพันธุ์กัน หรือถ้าจะผสมเทียมก็สามารถเอามารีดไข่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะปล่อยให้เขาผสมพันธุ์กันตามธรรมชาติโดยไม่ฉีดฮอร์โมนเนี่ย จะต้องกลางคืนอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าไม่ฉีดฮอร์โมนเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกเนี่ยมันก็จะ น้อยด้วยนะครับ มันแล้วแต่ ถ้าไม่ใช่ช่วงถึงฤดูมันอะไรเงี้ย ก็จะออกยากนะครับ ถ้าฉีดฮอร์โมนเนี่ย ถ้าปลามีไข่ฉีดฮอร์โมนเนี่ย ผสมได้ทุกฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวน้ำใกล้ๆหมด เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสัก สองชั่วโมงนะครับ ละครจบพอดีนะครับ สี่ทุ่มจะครึ่งแล้ว เราก็เห็น ปลาแล้วนะครับ ในกล้องเนี่ยอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างมืดนะครับ แต่ด้วยสายตาเนี่ยดูรู้เลยนะครับว่ามันพร้อมแล้วล่ะ เดี๋ยวเราเอาตักขึ้นมา ให้ดู ข้างนอกชัดๆเลยดีกว่านะครับ เห็นมีตัวเมียอ้วนๆอยู่ตัวหนึ่งแล้วล่ะ แต่ตัวผู้มันอาจจะตัวเล็กหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับว่ายไปนู่นแล้วตัวเมียตัวใหญ่ ตอนนี้เราก็สุ่มตักมาได้ตัวนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ อ้วนมากเลยนะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณเก้าขีดนะครับ เมื่อกี้ผมชั่งกิโลแล้ว นะเป็นตัวเมียรัสเซียนะครับ หนักเก้าขีด เดี๋ยวเราจะฉีดฮอร์โมนเข้าไปที่บริเวณด้านข้าง ด้านข้างลำตัวนะครับ บริเวณแถวๆครีบหลังนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะไม่ได้ฉีดเองนะครับ ผมจะฝึกให้ภรรยาผมเป็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เป็นคนลองฝึกทำบ้างนะครับ หาฉีดเข้าไป เอียงเข็ม อ่า ลงไปอีกหน่อยหนึ่ง ลงเฮ้ยลงไปด้านข้างอีกหน่อยหนึ่ง
เนี่ยนะ
นี่ไปด้านนี้ นี่บริเวณนี้ อืม นี่ประมาณนี้
อ๋อนี่เหรอตรงนี้เหรอ
อืม แทงเข้าไป แทง
แทงเอียง
อ่า แทงเอียงเข้าไป เข็มเล็กมิดเข็มได้ ปึ๊กเลยทีเดียว อ่า ค่อยๆเดินยาช้าๆ อันนี้ผมจะฝึกภรรยาผมแล้วนะครับ ผมจะ ให้เขาฝึกลองทำเองแล้วนะครับ จังหวะที่ดึงเข็มเอานิ้วกด กดบริเวณแถวๆหัวเข็มแล้วนวด ระวังเงี้ยงปลามันสะบัด ดึง ค่อยๆดึง ดึงช้าๆ เอานิ้วกดไว้ นวด นวดเบาๆ นวดเพื่อให้ยากระจายเข้าสู่กล้ามเนื้อนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปฉีดตัวผู้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปตักตัวผู้ก่อน เดี๋ยวเอาตัวเมียไปปล่อยไว้ก่อน เวลาเราฉีดฮอร์โมนปลานะครับ ทุกชนิดนะครับ ทุกชนิดเลยนะ ย้ำเลยนะครับว่า ต้องให้ความนุ่มนวลสักนิดนึงนะครับ อย่าให้ปลาตื่นตกใจนะครับ ไม่งั้นถ้าปลามันเครียด หรือว่าปลามันมีอาการบาดเจ็บจากการฉีดยาฮอร์โมนมันจะไม่ออกฤทธิ์นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตักตัวผู้มาฉีดต่อนะครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็น้ำหนักเจ็ดขีดนะครับ ก็ฉีดเข้าตำแหน่งเดิมกันนะครับ แต่ครั้งนี้จะฉีดข้างซ้ายนะครับ ฉีดข้างไหนก็ได้นะครับ ไม่มีผล ขอให้เป็นบริเวณด้านข้างลำตัวนะแถวครีบหลังนะครับ ฉีดหมดเลย ระวังเงี้ยง จริงๆทาง KKB Class Room เนี่ยเวลาเพาะพันธุ์ปลาเนี่ยจะใช้ พ่อแม่พันธุ์ที่ใหญ่กว่านี้นะครับ แต่นี่เราทำมาเป็นวิดีโอให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดพ่อแม่พันธุ์ที่ตัวใหญ่เนี่ย เราจะใช้สำหรับการรีดไข่ผสมเทียมนะครับ สำหรับการรีดไข่ผสมเทียมเนี่ย เราจะสอนอยู่ในหมวดของ คอร์สออนไลน์นะครับสำหรับ สมาชิกเอาใส่ เอาใส่สำหรับสมาชิกที่ลงทะเบียนเรียนนะครับ วิธีการที่เราทำให้ดูเนี่ยจะเป็นเพียงการปล่อยให้ปลาเขาไล่ผสมพันธุ์กันเองนะครับ เพราะว่าธรรมชาติของปลาดุกรัสเซียเนี่ยเขาสามารถว่ายผสมพันธุ์กันเองได้นะครับ แบบ ตระกูลพวกปลาตะเพียนปลาในอะไรพวกนี้นะครับ เพียงแต่ว่าการผสมตามธรรมชาติเนี่ยมันจะให้ผลผลิตค่อนข้างน้อยนะครับ อาจจะได้แค่ ห้าสิบต่อห้าสิบนะครับ จะไม่เหมือนผสมเทียมนะครับ ผสมเทียมเนี่ยจะให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ วิธีผสมเทียมก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ก็ฉีดฮอร์โมนแล้วก็ พอครบกำหนด แปด ชั่วโมง เก้า ชั่วโมงเนี่ยเราก็จับปลา ขึ้นมารีดไข่ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเทคนิคที่ทำให้การผสมเทียมนั้นนะมันติดลูกได้ระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะมีเทคนิคเฉพาะนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากจะเรียนออนไลน์วิธีเพาะพันธุ์ปลาดุกนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างครับที่เราทำให้ดูสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่จะอยากจะลองผสมพันธุ์ปลาดุกดูนะครับ เพราะว่าปลาดุกรัสเซียเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีดไข่เพื่อฆ่าปลาตัวผู้แล้วรีดน้ำเชื้อนะครับ สามารถปล่อยให้เขาผสมเองได้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะติดเนี่ยติดไข่เนี่ยมันก็จะน้อยนะครับ จะไม่เหมือนการผสมเทียมนะครับ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่เรามาทำให้ดูนะครับ เป็นปลาตัวที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มันเดี๋ยวมันมีพวกสแลนไหม แบบนี้เหลือๆเศษๆอ่ะ เดี๋ยวมาจะทำเป็นที่วางให้มันไข่ ใส่ไปเลย ในบ่อของเราเนี่ยก็จะมี อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าตัวนะครับ ที่เป็นรัสเซียนะครับ ถ้าใครติดตาม KKB Class Room นะครับ ในโปรเจกต์ Home Farm ฟาร์มปลาบ้านฉันเองเนี่ย ผมเคยพูดไว้ใน อี พี ไหน สัก อี พี เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าปลาดุกที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ยจะมาเพาะประมาณกลางๆปีนะครับ เดือนหกเดือนเจ็ดนี่แหละครับ นะครับ จะมีตัวใหญ่ๆอยู่ตัวนึงนะเห็นไหมครับ ตัวเมียนี่อ้วนเลยตัวนี้น่าจะโลหน่อยๆนะครับ อาจจะโลสองนะครับ เดี๋ยวอีกสามวันเนี่ยผมจะรีดไข่ผสมเทียมนะครับ วิดีโอที่ผมทำให้ฉีดผสมธรรมชาติเนี่ย ผมฝึกภรรยาผมนะครับ นะครับ ก็ยังมีให้ ทำอีกหลายตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรังเทียมที่เราเตรียมไว้ นะครับ อันนี้เราใส่รังเทียมนะครับที่ทำจาก อ่ามุ้งมุ้งที่แบบไว้กั้นตามคันบ่อดินนะครับ หรือจะใช้เป็นสแลนก็ได้ หรือจะเอาเชือกฟางมาผูกทำเป็น พุ่มๆก็ได้นะครับ เพื่อให้ปลา เขาไล่ผสมพันธุ์กันนะครับ มอนตอนนี้กี่โมงละ หลังจากเราฉีดไปเนี่ยประมาณแปดชั่วโมงนะครับปลาก็จะว่ายไล่ผสมพันธุ์กันเองนะครับ ก็น่าจะ เกือบเกือบเช้านะครับ เพราะนี่น่าจะเกือบเกือบห้าทุ่มละ
ถูกหกนาที
ห้าทุ่มหกนาทีนะครับ เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าหกโมงเจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมงครับปลาก็จะว่ายไล่ผสมพันธุ์กันนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาอะไรปิดให้สนิทนะครับ เพราะว่า เวลามันผิดที่เนี่ยมันอาจจะกระโดดออกมาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอครบ แปดชั่วโมงพรุ่งนี้เช้านะครับ เรามาดูกันอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนะครับ เราฉีดไปตอน ห้าทุ่มนะครับ ปลาก็จะเริ่มไล่วางไข่กันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ จะมีไข่ปลานะครับ เม็ดเล็กๆ เหลืองๆ ใสๆนะครับ อันนี้เราเปิด กระเบื้องที่เราปิดไว้นะ ปลามันตกใจนะ มันหยุดว่ายไล่กันนะครับ ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ เท่าที่เห็นนะตอนนี้นะครับ ประมาณน่าจะหลายพันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยทิ้งไว้นะครับ รอจนมันไล่กันเสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ ยกพ่อแม่พันธุ์ออกนะครับ แล้วเราก็จะปล่อย อนุบาลลูกไว้ในบ่อนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาหัวออกซิเจนมาใส่นะครับ ประมาณสักสามวันนะครับ ลูกปลาก็จะฟักเป็นตัวออกมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวอย่างนะครับ การฉีดฮอร์โมน ผสมเทียมซินาเฟกนะครับสำหรับปลาดุกรัสเซียนะครับ ส่วนวิธีการผสมเทียมแบบรีดไข่นะครับ อย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ เราเปิด คอร์สสอนออนไลน์นะครับ วิธีที่จะผสมเทียมแบบรีดไข่ให้ได้ ผลผลิตมากที่สุดนะครับสำหรับการไล่แบบธรรมชาติเนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายนะครับ แต่ผลผลิตเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าไข่ที่เห็นทั้งหมดเนี่ย มันจะติด ระดับเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่ส่วนมากมันจะไม่ค่อยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ก็คือจะมีไข่ดีครึ่งหนึ่งไข่ เสียครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราผสมเทียมเนี่ยโอกาสที่ไข่ดีเนี่ยที่สามารถฟักเป็นตัวได้เนี่ยจะมีสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ